สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกเช่นเดิมนะ วันนี้มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะ วันนี้มิ้นมีรถนะคะ กระบะแคปนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะ เจ้าตัว NISSAN NAVARA นะคะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นตัว Caliber 2.5 EL ปี 2019 สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะ ราคาจับต้องได้นะ แล้วได้เกียร์ธรรมดาเกียร์แมนนวลด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ ลูกค้ามีคันเดียวสีขาวนะคะ คันนี้เลย มิ้นพาไปดูนะคะว่าเจ้าตัว NISSAN NAVARA นะคะ ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะ คันนี้นะคะลูกค้านี่นะคะ ดีไซน์นะคะของตัว NISSAN NAVARA นะคะ คันนี้นะคะไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟไฮโดรเจนนะคะ ลูกค้านี่นะคะ แล้วก็ด้านในนะไฟกริบๆอยู่เลยนะคะ ลวดลายดีไซน์นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ลูกค้านะคะ เนื่องจากว่าแบรนด์ของนิสสันเนี่ยนะคะ ลูกค้ากระจังด้านหน้าเขาจะดีไซน์ให้ดู โฉบเฉี่ยวดูหล่อนะคะ ดู เข้มมากขึ้นนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ดูดีไซน์นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบเฉพาะเลยนะ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ให้ลูกค้าได้ดูแบบชัดๆเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า นี่โครงสร้างของตัวรถ บอดี้ตัวรถนะคะ นี่ให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆเลย คันนี้นะคะล้อแม็กนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้า ยางลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะ ยางเราเปลี่ยนให้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นปี 24 ปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้านี่ กระจกพับไฟฟ้านะคะ มีมาให้นะคะ ลวดลายดีไซน์นะคะ เฉพาะรุ่นเฉพาะตัวนะคะ ของตัว NISSAN NAVARA นั่นเองนะ ลูกค้าได้เป็น ตัวแต่งหรือชุดแต่งลวดลายแบบนี้เลยนะ กับราคาผ่อนประมาณสัก 6,000 นะคะลูกค้ากระบะแคปผ่อน 6,000 นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า หายากนะ หายากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าดูนะ ตัวนี้นะคะเป็น ที่จับประตูนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้ามีมาให้นะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถที่ บอดี้โครงสร้างเดิมๆนะ คันนี้นะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ลูกค้านี่คันนี้นะคะ คอนโซลด้านในนะคะ ลูกค้าหน้าจอกลางกล้องถอยหลังมีมาให้ครบๆเลยนะคะ คันนี้นะคะแอร์แบ็กจัดมาให้นะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ลูกค้านี่รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นี่กล้าการันตีให้ลูกค้าได้ดูก่อนว่ารถที่เข้ามานะคะ เพิ่งอัปเดตเพิ่งเข้ามาจอดเลยให้ลูกค้าได้ดูนี่แคปเปิดได้แบบนี้เลยนะ ลูกค้านี่แคปเปิดได้นะคะ ส่วนแคปด้านหลังนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพนะคะ ให้ทั้งคันเลยนะนี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาพรมเพิ่มมีมาให้นะคะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้ามินบอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอนนะคะ เจ้าตัว NISSAN NAVARA นะคะ ตัว Caliber นะ ตัว 2.5 EL นะ สนใจคันนี้นะคะ inbox ทักแชทนะคะ หรือว่าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้านี่ body โครงสร้างของตัวรถเดิมๆนะนี่ เดี๋ยวเราปรับสภาพตัวรถให้อีกนะคะ ลูกค้าปรับสภาพตัวรถให้นะคะ ดูแลสปาเบาะขัดสีเคลือบเงานะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า รับประกันนะคะ แล้วก็รับประกันรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้านี่ body โครงสร้างของตัวรถนะ หรือใครอยากเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเองนะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้านี่ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ไฟเฟยยังกริบๆเลยนะคะ กับโลโก้ของตัวนิสสันนะคะ กันชนมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนี่กระบะ liner นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้านี่ สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่า ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะ สวยหล่อแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นสาวกของเจ้าตัว นาวาร่าอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดนะคะ มินบอกเลยนะคันนี้นะคะ หรือจะเดินทางเข้ามาชมรถทดลองขับได้เลยนะคะ ปรับสภาพออกมาสวยกริบแน่นอนนะ การันตีนะคะรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ทุกรุ่นทุกคันไม่มีจมหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะคะ มี warranty ให้ 30 วันหลังจากออกรถด้วยนะ นี่คันนี้นะคะ ตอนนี้เลขไมล์ใช้งานไป 53,000 โลนะคะ ลูกค้า 53,000 โล ได้กระบะนิสสันนาวาร่านะคะ สวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ค้าขายส่วนตัวเกษตรกรนะคะ สามารถที่จะออกได้นะคะคันนี้นะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะนี่ ดูความ ใหม่ความกริบนะคะคันนี้นะเดี๋ยวปรับสภาพออกมานะคะ สวยกริบแน่นอนนะคะ พร้อมใช้งานคันนี้นะคะ ไม่ต้อง แต่งเติมหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคันนี้นี่นะคะ ลูกค้า สวยๆกริบๆนะคะ นัดหมายดูรถเพิ่มเติมได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ นี่นะคะ หรือลูกค้าจะทักแชท inbox นะคะ เบอร์ 0824692496 ค่ะมินโดยตรงได้เลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าจอดให้บริการไม่นานแน่นอนนะ เพราะว่า เจ้าตัวนิสสันนาวาร่ากระบะแคปผ่อนประมาณสัก 6,000 7,000 ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้านะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนี่คันนี้นะคะ ดูให้ลูกค้าดูแผ่นเพจนะ ปีผลิตของตัวรถนะคะ ชัดเจนตัวนี้เป็นปี 2019 นะคะนี่โลโก้เดิมๆโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะคะ ไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนน็อตไม่มีกับสีกอไม้มาแน่นอน เครื่องนี้นะคะรองรับนะคะตัว เครื่องยนต์เบนซินขอโทษค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนี่ตัวในนะคะ โหมดนะคะ สามารถที่เพิ่มเสียง ลดเสียงวางสายนะคะ โทรศัพท์ได้เลยนะคันนี้ ได้เกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดด้วยกันนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ ชอบรถที่กระบะแล้วคือเป็นตัวเกียร์ manual นะคะคันนี้นะคะมีเข้ามาแล้วนะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า สามารถ inbox ทักแชทดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นส่งรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมให้ดูนะสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ไว้ครอบครองหรือว่าเอาไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะมีเข้ามานะคะไม่เยอะไม่บ่อยนะสำหรับใครที่เป็นสาวกหรือว่า FC ของเจ้าตัว NISSAN NAVARA นะคะมีเข้ามาแล้วนะ วันนี้มิ้นแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะคะคันนี้นะคะ ปี 2019 นะคะ เลขไมล์53,000 โล สีขาวแบบนี้เลย ลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดา กับราคา 379,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ใครที่อยากได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ที่ไกลๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ เรามีบริการนะคะ ฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะ อาชีพใดๆนะคะที่ลูกค้าแบบว่า ประกอบอาชีพนะ ไม่ว่าจะค้าขายนะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเกษตรกรนะคะ ออกได้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนแล้วก็ ยืนยันแหล่งที่มาของรายได้ได้นะคะ บอกเลยว่าเราจัดไฟแนนซ์นะคะ เรา ดันทุกเคสให้ลูกค้าได้นะ คันนี้นะคะสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ